รู้หรือไม่การรับประทานมะระขี้นกจะเกิดผลดีกับร่างกายอย่างไรบ้าง ขอบอกว่ารู้แล้วจะต้องทึ่งอย่างแน่นอน แล้วไปดูรายละเอียดกันเลยครับ หากจะเอ่ยถึงผักพื้นบ้านที่มีรสชาติขม มะระขี้นกถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ผู้คนนึกถึงอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ ซึ่งหลายคนอาจจะกลัวความขมจนไม่กล้ารับประทาน แต่รู้หรือไม่ว่าการรับประทานมะระขี้นกนั้นเกิดผลดีขึ้นกับสุขภาพมากมายครับ และวันนี้เราได้นำประโยชน์ดีๆนั้นมาบอกกัน รู้หรือไม่มะระขี้นกเป็นสมุนไพรที่ใช้กันมานานนับพันปีในเอเชีย แอฟริกา และลาตินอเมริกาครับ อายุรเวทใช้ผลมะระขี้นกใช้รักษาอาการของโรคเบาหวาน โรคตับ บรรเทาอาการของโรคเกาต์ ข้ออักเสบ ซึ่งตำรายาไทยนำเอาใบมะระขี้นกมาตำทำเป็นยาเขียวลดไข้ รากใช้ตำรับยาแก้โลหิตเป็นพิษ โรคตับเป็นต้น มะระขี้นกถือได้ว่าเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารสูง ไม่ว่าจะเป็นปริมาณของฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก วิตามิน ชนิดต่างๆ รวมทั้งไนอาซิน ที่ดีต่อร่างกาย ในขณะที่สรรพคุณทางยาของมะระขี้นกเองก็ไม่ใช่น้อยครับ มีการศึกษาพบว่าสารซาเลติน ในผลมะระขี้นกสามารถช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยต้านอาการของโรคเบาหวานในหลายๆกลไกได้แก่ ช่วยเพิ่มการหลั่งของอินซูลินจากตับอ่อน ลดการสร้างน้ำตาลจากตับ กระตุ้นการเผาผลาญน้ำตาล และเพิ่มความทนทานจากกลูโคส ยับยั้งการหลั่งของกลูโคสในลำไส้เล็ก ที่น่ามหัศจรรย์ไปกว่านั้นก็คือมะระสามารถช่วยในการชะลอความผิดปกติของไต และความเสื่อมของเส้นประสาทภายในร่างกายที่เกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงสะสมเป็นเวลานาน นอกจากนั้นยังช่วยในการชะลอการเกิดของโรคต้อกระจกในผู้ป่วยเบาหวานได้อีกด้วย การรับประทานมะระขี้นกจะช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยในการชะลอความชราได้ เสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย ลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ ช่วยป้องกันการหนาตัวของผนังหลอดเลือดแดง ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยทำให้เจริญอาหาร เพราะมีสารที่มีรสขม ช่วยในการกระตุ้นน้ำย่อยให้ออกมามากยิ่งขึ้น ทำให้สามารถรับประทานอาหารได้มากขึ้น ไม่เพียงเท่านั้นยังช่วยแก้อาการร้อนในกระหายน้ำ มะระขี้นกนั้นจะมีรสชาติขมมากกว่ามะระจีน จึงเป็นที่นิยมสำหรับผู้สูงอายุ โดยการนำเอาผลอ่อนไปต้ม รับประทานคู่กับน้ำพริก โดยการคว้านเมล็ดข้างในออกเสียก่อน สำหรับวิธีการลดความขม ทำได้โดยการต้มน้ำให้เดือดจัดครับ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหยิบมือหนึ่ง ลวกมะระในน้ำเดือดสักครู่ แต่อย่างไรก็ตามครับ ไม่ควรรับประทานมะระขี้นกติดต่อกันเป็นเวลานานๆนะครับ เพราะอาจจะทำให้ร่างกายเกิดความเสียสมดุล ควรเว้นระยะการรับประทาน หากมีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่านก่อน ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก